ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่บทเรียนบทที่ เจ็ด ของเราแล้วนะครับในหลักสูตรการตลาดดิจิทัลคอนเทนต์เพื่อการท่องเที่ยว โดยบทนี้เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับวิธีการและขั้นตอนการใช้แพลตฟอร์มรูปแบบต่างๆในโฆษณาออนไลน์ โดยผลลัพธ์การเรียนรู้เมื่อได้เรียนบทนี้แล้วผู้เรียนสามารถที่จะอธิบายวิธีการและขั้นตอนการใช้แพลตฟอร์มรูปแบบต่างๆในการโฆษณาออนไลน์ได้อย่างเหมาะสม ฉะนั้นจะพบว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยในปัจจุบันก็จะเป็นบทบาทสำคัญมากเลยทีเดียว แบรนด์หรือเจ้าของแบรนด์ธุรกิจจะต้องปรับตัวนะครับ เปลี่ยนจากการโฆษณาแบบเดิม อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบโฆษณาผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ตรงกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่สื่อสังคมออนไลน์มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ผู้ประกอบการเองนะคะ ก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะคะ ว่าควรจะโปรโมทร้านค้าโซเชียลมีเดียหรือแพลตฟอร์มเนี่ยต่างๆยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด
อืมครับ
ซึ่งการโปรโมทหรือขายของบนโซเชียลมีเดียแล้วก็ช่องทางออนไลน์ แต่ละแบบมันก็มีวิธีการทำให้สินค้าเนี่ยติดตลาดแล้วก็เป็นที่พูดถึงที่แตกต่างกัน
อืม อืมครับ
นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละช่องทางเป็นยังไงบ้าง ผลการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตพบว่าคนไทยเนี่ยนิยมขายของบนโซเชียลมีเดียเยอะมากผ่านแพลตฟอร์ม Facebook เป็นสัดส่วนนะคะคิดเป็นสัดส่วนถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
โดยจุดเด่นนะคะของการโปรโมทร้านผ่าน Facebook เป็นเรื่องของจำนวนผู้ใช้งานที่มีมากถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านบัญชีนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงนะคะสำหรับผู้ประกอบการก็สามารถที่จะนำเสนอสินค้านะคะด้วยวิธีการที่หลากหลายนะคะ
อืม
เราก็จะมีการแบ่งหัวข้อนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ
อย่างแรกก็คือการขายสินค้าบน Facebook เนี่ยเน้นที่ตัวอักษรเป็นหลัก ผู้ประกอบการควรจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ผ่านทางข้อความ เพื่อที่ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าร้านค้าเรามีอยู่จริงนะ มีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจน มีที่อยู่ชัดเจน ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจควรจะโพสต์เป็นประจำเพื่อสร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่องนะครับให้คนที่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มีการตอบคำถามลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเข้ามาคุยผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เราเรียกแอดมินนะครับเข้าไปตอบคำถาม
ค่ะเมื่อการขายสินค้าผ่านทาง Facebook นะคะ เป็นการสื่อสารโดยการใช้ตัวอักษรเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการนะคะ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคอนเทนต์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการนำเสนออย่างไรให้น่าดึงดูดใจลูกค้า
อื
นะคะ
ครับสิ่งสำคัญเลยรูปภาพจะต้องใกล้เคียงหรือเหมือนของจริงมากที่สุด เพราะว่าเราจะเจอปัญหาว่าสินค้าไม่ตรงปกไม่เหมือนกับที่โฆษณาเอาไว้และที่สำคัญเพิ่มโลโก้หรือใส่ลายน้ำเข้าไปด้วย
อ่า ใช่
เพราะปัจจุบันเราจะเจอปัญหาว่ามีการนำรูปมาใช้เป็นการขายสินค้าสำหรับพวกขายสินค้าหลอกลวง หรือสินค้าไม่มีคุณภาพจากแบรนด์ของเรา
ปัจจุบันนะคะ Facebook เนี่ยเอื้อให้มีการทำธุรกิจมากขึ้นนะคะ ก็จะมี Facebook Marketplace ด้วยนะคะ
อืม
เป็นพื้นที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะโปรโมทร้านนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียแบบฟรีเลยนะคะไม่มี
อืมครับ
การเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ฉะนั้นมาสรุปประโยชน์และจุดเด่นของ Facebook ในการทำธุรกิจ Facebook มีจุดแข็งก็คือมีผู้ใช้จำนวนมหาศาล เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านบัญชี ข้อที่ สอง ก็คืออิสระในการสื่อสารมีได้หลายหลากหลายรูปแบบนะครับ เราอาจจะไปสร้างแฟนเพจเพื่อที่จะสร้างตัวตนของแบรนด์ของเรา ข้อที่ สาม ก็คือการทำโฆษณาบน Facebook เนี่ยทำได้ง่าย เพราะว่า Facebook มี Facebook Ad Manager เข้ามาช่วยในการที่จะยิงโฆษณา ข้อที่ สี่ ก็คือรองรับการเปิดหน้าร้านค้าออนไลน์ใหม่ๆ เราใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดร้านค้าของเราแล้วไปสร้างชื่อแบรนด์ไปใส่รายละเอียดอัปโหลดรูปภาพเข้าไป ข้อที่ ห้า ก็คือจัดหมวดหมู่ผู้บริโภคได้ ตัว Facebook มีอัลกอริทึมในการจัดประเภทว่าลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นกลุ่มอายุเท่าไหร่สนใจเรื่องไหนชอบเรื่องไหนสไตล์เรื่องไหน อีกทั้งยังมีการติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ตลอดเวลา เพราะว่าตัว Facebook เนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ
ต่อไปเรามาดู YouTube บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่นำเสนอคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอนะคะก็เป็นเครื่องมือสำคัญเหมือนกันในการขายสินค้าบนโซเชียลมีเดียผู้ประกอบการหลายรายก็มีแนวโน้มที่จะนำแพลตฟอร์มเนี้ยมาใช้ได้มีการนำสถิติการสร้างวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยออกมาเผยแพร่นะคะพบว่าแบรนด์สินค้าเนี่ย
อืม อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการตลาดโดยใช้ YouTube นะคะในการโปรโมทสินค้า
อื ม ครับ
นะคะในขณะที่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ก็ระบุว่าการทำวิดีโอช่วยให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าของร้านนะคะ
อืม ครับ คอนเทนต์มันมีหลากหลายประเภทตาม topic ที่เราจะนำเสนอ topic แรกก็คือวิดีโอเนี่ยเป็นการพูดถึงการรีวิวสินค้าก็ได้ เพื่อให้การนำเสนอจากเมื่อก่อนจะเป็นผ่านตัวอักษร ผ่านเซลล์เขาอยากจะซื้อทีวีเขาอาจจะซื้อเครื่องสำอาง เราก็จะมีรีวิวสินค้า ฉะนั้นเราอาจจะผลิตคอนเทนต์ในลักษณะนี้เข้าไปอัพขึ้นบน YouTube ก็ได้ อาจารย์ช่วยสรุปหน่อยนะครับว่าประโยชน์และจุดเด่นของ YouTube เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการออกแบบเนื้อหาที่หลากหลายได้นะคะ เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ข้อมูลตรงนี้ในการออกแบบเนื้อหาที่ตอบโจทย์ต่อพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย ให้คนที่สนใจเนี่ยเจอวิดีโอคอนเทนต์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการทำโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราเลือกยูทูบเบอร์หรือที่เราเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ได้ถูก ก็จะสามารถเจาะลึกไปยังกลุ่มเป้าหมายใน วัยของเขาได้ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายโดยอาศัยยูทูบเบอร์ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจในปัจจุบัน
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะของการใช้ YouTube ก็คือคอนเทนต์นะคะจะอยู่ได้นานนะคะใช้งานได้เสมอนะคะ
อืม
เพียงแค่เราอัปโหลดคอนเทนต์ไปยัง channel บน YouTube นะคะเนื้อหานั้นก็จะสามารถใช้งานแล้วก็อยู่บนเว็บไซต์ไปได้อีกนานนะ
อืม และที่สำคัญเมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์เนี้ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอของบริษัทที่เรามีอยู่ ปัจจุบันเนี่ย YouTube เองก็มีการให้ผลตอบแทนจากคลิปวิดีโอเมื่อผู้ใช้หรือผู้ชมเข้าเยี่ยมชมมาก
อ่า
ตรงตามเงื่อนไขก็จะสามารถสร้างรายได้ที่เราเรียกว่าเป็น passive income มากขึ้น คนมา subscribe มากขึ้น โอกาสที่ลูกค้าที่ subscribe จะกลายมาเป็นลูกค้าในอนาคตก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน มาดูแพลตฟอร์มถัดมานะครับก็คือตัว Instagram
มีจุดเด่นนะคะในเรื่องของการนำเสนอรูปภาพที่สวยงาม แล้วก็ทำวิดีโอสั้นๆได้เหมือนกันนะคะเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจะโปรโมทร้านแล้วก็ขายของบนโซเชียลมีเดียแต่ว่าข้อควรรู้สำหรับผู้ประกอบการนะคะ
อืมครับ
ที่จะขายสินค้าผ่าน Instagram ก็คือควรเลือกสมัครบัญชีประเภทธุรกิจค่ะ
อืม
เราต้องนำมาใช้ในการออกแบบเพื่อขายสินค้า Instagram มีฟังก์ชันสถิติวิเคราะห์ก็จะช่วยในเรื่องของการดูการติดตามคนต่างๆนะคะ
อืมครับฉะนั้นจะเห็นว่าฟอร์มที่เรามานำเสนอให้ผู้เรียนได้ชมกันเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการทำธุรกิจโดยเฉพาะนอกเหนือจากผู้ใช้ทั่วไปแล้ว สรุปจุดเด่นและก็ประโยชน์ของ Instagram ก็คือใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับธุรกิจที่เน้นทางด้านแฟชั่น แล้วก็การสร้างการรับรู้ของตัวสินค้าก็จะตอบสนองผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ทุกแพลตฟอร์มก็จะมีการนำเสนอคลิปสั้นๆ มากยิ่งขึ้น เพราะเทรนด์ของผู้บริโภคเนี่ยชอบเสพทางด้านคลิปมากยิ่งขึ้น ก็จะตอบโจทย์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้ ใช้ Instagram เนี่ยในการควบคุมภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็ได้ ผ่านรูปภาพที่เราโพสต์เข้าไปใช่ไหมครับ เสริมด้วยในปัจจุบันเราเรียกว่าการใช้แฮชแท็กสร้างภาพจำให้กับตัวแบรนด์ของเรา นั่นคือสรุปข้อดีข้อเสียหรือประโยชน์จุดเด่นของการใช้ Instagram แพลตฟอร์มถัดมาละครับ
ไลน์ค่ะอาจารย์เป็นโซเชียลมีเดียที่คนไทยทุกเพศทุกวัยรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเราใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ไลน์เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ในส่วนการทำธุรกิจ ไลน์ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการทำการตลาดที่มาแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะคะ
อื
อย่างเช่นการใช้
ม
ไลน์ Broadcast นะคะ
ครับ
การส่งข้อความถึงผู้บริโภคจำนวนมากที่เป็นเพื่อนกับ ไลน์ โอ เอ ของเรา ซึ่งการสื่อสารผ่าน ไลน์ Broadcast ก็จะช่วยให้ลูกค้าสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆจากแบรนด์ของเราได้ตลอดเวลานะคะ สามารถสื่อสารผ่านแชทกับแอดมินได้นะคะ
อืม ครับพฤติกรรมการซื้อของออนไลน์ของคนไทยก็ยังนิยมพูดคุยหรือแชทกับเจ้าของร้าน ฉะนั้นตัว ไลน์ เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ดีเลยทีเดียว สามารถที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุ ปัจจุบันก็นิยมใช้ ไลน์ ก็จะใช้งานง่าย
ออนไลน์นี้สามารถทำงานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนด้วยนะคะ
อืม ครับฉันมาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก TikTok ก็จะมี Account สำหรับผู้ใช้ทั่วไปเช่นเดียวกันกับแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงแพลตฟอร์มของ TikTok ที่เน้นทางด้านธุรกิจ เราเรียกว่า TikTok for Business เราสามารถที่จะไปเปิดบัญชีกับ TikTok for Business เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของเราหรือทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักผ่าน TikTok ได้ คือโดยพื้นฐาน TikTok อาจจะเริ่มต้นจากการเต้นการร้องเพลง แต่ปัจจุบันก็จะลิปซิงค์หรือสอดแทรกตัวสินค้าเข้าไปในระหว่างของคลิปวิดีโอได้
ใช่ค่ะเหมือนไม่ได้เป็นการยัดเยียดการขายให้กับผู้ชมเนาะ
อ่าครับคือการขายทางอ้อมเนาะมันก็จะ
ใช่ ขายแบบเนียนๆ
อ่ามันก็จะรู้สึกสบายใจมากกว่า
ทั้งนี้ผู้ประกอบการนะคะควรให้ความสำคัญกับการโปรโมทร้านแล้วก็ขายของบนโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มล้วนแต่เป็นตัวสนับสนุนการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะก็พอจะสรุปได้ว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมีผลต่อการทำธุรกิจคือเราไม่ควรจะมองข้ามเลยเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ดูตามความเหมาะสมแล้วก็ดูในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์
อืมครับ ฉะนั้นจากที่เราได้อธิบายไปตั้งแต่แพลตฟอร์มแรก Facebook YouTube Instagram ไลน์ TikTok ล้วนแล้วแต่เป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมสำหรับคนไทยทั้งนั้น ฉะนั้นในบทนี้ก็คาดหวังว่าผู้เรียนจะได้ทราบถึงการใช้แพลตฟอร์มในรูปแบบต่างๆ เช่นเดิมก่อนจบก็ฝากผู้เรียนเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ได้จากคำถามท้ายบทเรียน และพบกันใหม่ในบทสุดท้ายครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ